สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาสงขลาลองมาสงขลากันไหม
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลาค่ะ ประวัติความเป็นมา เดิมเป็นหน่วยผลิตพันธุ์สัตว์น้ำ โครงการพัฒนาลุ่มน้ำคลองหอยโข่งและคลองจำไหล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อส่งเสริมบริการและสาธิตการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแก่เกษตรกร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กรมประมงได้จัดสรรงบประมาณปกติ เพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ กรมประมงได้ยกฐานะหน่วยขึ้นเป็นสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดสงขลา เป็นส่วนราชการภายใต้สังกัดกองประมงน้ำจืด ได้ยกฐานะจากสถานีประมงน้ำจืดจังหวัดสงขลาขึ้นเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสงขลา ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และได้ยกฐานะจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสงขลา ขึ้นเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเขต สิบสอง สงขลา ตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลา จึงเป็นที่มาของชื่อในปัจจุบัน ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลา ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สาม ตำบลคลองหอยโข่ง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา มีพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ สองงาน สิบสาม ตารางวา ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลา สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมประมง โดยมีนางทิติพรหลาประเสริฐเป็นอธิบดีกรมประมง นายวิษณุพรรัตนไตรวงศ์เป็นผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด นางสาวนงเยาว์มณี ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลา อัตรากำลังประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประกอบด้วย ข้าราชการ เจ็ด อัตรา พนักงานราชการ ยี่สิบเก้า อัตรา พนักงานเงินทุนหมุนเวียน สอง อัตรา พนักงานจ้างเหมาบริการ สอง อัตรา รวมบุคลากรทั้งสิ้น สี่สิบ อัตรา ปลาประจำหน่วยงานของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลา คือ ปลากดเหลือง เนื่องจากเป็นพันธุ์ปลาน้ำจืดที่เป็นปลาประจำถิ่นของทะเลสาบสงขลาและแหล่งน้ำจืดอื่นๆ ในจังหวัดสงขลา ศูนย์จึงเป็นหน่วยงานหลักของกรมประมงในพื้นที่ภาคใต้ ที่ผลิตปลากดเหลืองเพื่อปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ และจำหน่ายให้แก่เกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงนำไปเลี้ยงในเชิงพาณิชย์ต่อไป ภารกิจของหน่วยงาน งานธุรการ มีหน้าที่บริหารงานสารบรรณ งานงบประมาณ การเงิน บัญชี และพัสดุ ดูแลความเรียบร้อยสถานที่ราชการ และเวรยามรักษาการ ควบคุมการใช้ การดูแล บำรุง รักษายานพาหนะ งานพัสดุ มีหน้าที่ งานพัสดุ จัดทำ จัดซื้อ จัดจ้าง ทุกขั้นตอนกระบวนการ งานผลิตลูกพันธุ์สัตว์น้ำ ผลิตลูกพันธุ์ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ พันธุ์สัตว์น้ำหายาก ใกล้สูญพันธุ์ ดำเนินการผลิตสัตว์น้ำที่เหมาะสมกับแหล่งน้ำ เพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ และให้การสนับสนุนทางวิชาการกับหน่วยงานส่วนภูมิภาคในเรื่องกำกับดูแลด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จำหน่ายลูกพันธุ์สัตว์น้ำ รับนักศึกษาฝึกงาน และปฏิบัติตามนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดภายใต้กรอบของกรมประมง ให้บริการทางวิชาการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ดำเนินการโครงการพระราชดำริต่างๆ ตรวจสอบ ติดตาม และรับรองฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด ฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม ในพื้นที่จังหวัดสงขลา งานอาหารมีชีวิต ผำ ไรแดง แหนแดง สัตว์น้ำที่มีจำหน่าย ปลาตะเพียนขาว ปลาบ้า ปลายี่สกเทศ ปลานิล ปลากดเหลือง ปลาชะโอน ปลาหมอชุมพร กุ้งก้ามกราม กิจกรรมอื่นๆ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่ทางอำเภอและจังหวัดจัดขึ้น กิจกรรมพัฒนาพื้นที่ของศูนย์และบริเวณอื่นๆ ตามที่หน่วยงานจัดขึ้น กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ช่องทางติดต่อ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดสงขลา หรือโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ กด หนึ่ง